กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะพาไป ซ่อมรถครับที่ร้านอาชัยนะครับ ก็จะมีปัญหาอยู่นิดหน่อย
เหล็กที่ยึดเครื่องอะนะมันเบี้ยวกัน แล้วก็ เสื่อมกันเยอะมาก เดี๋ยวเอาไปให้ดูมาดูนะครับ มาเช็ค แล้วก็มาตรงนู้นติดโควิด ไม่อยากเข้าไปดูเลย เอ๊ะ นี่ก็ สาธารณสุข ก็มาพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ ขอให้ไม่เป็นไรนะครับ
ก็วันนี้ก็ทำหลายอย่างนะครับ ตอนนี้ก็คือ อาชัยก็กำลังเช็คว่ามันปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับ ก็เราจะเอาแท่งยางเนี่ย แท่งยางกันเครื่อง สะบัดเนี่ยครับมาวาง สุดท้ายก็เจอปัญหาจริงๆครับ
สรุปว่ายังไม่ขาดครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เปลี่ยนไปเลย ถอดมาแล้ว
ก็คือรถอะเคยเกิดอาการชนมาก่อนครับ
นี่มาดูคันนี้
แล้วก็นี่ครับ อาชัยกำลังปั้นตัวบีเอ็ม
มี ตัวสวมรอย
ตัวเก่าอยู่ครับ
เก็บครับ
สวยเลยตีโป๊ะใหม่ คันนี้ทำมาสักพักละ
โป่ง
ตีโป่งล้อสวยมาก
สวยขึ้นมาก
แล้วก็ตัดพื้นเอาเครื่อง
สวยมาก
ยกเครื่องโตโยต้ามาใส่แทนนะครับ
ทำเสร็จน่าจะงาม
แล้วก็ ปะผุใหม่ทั้งหมด รื้อระบบใหม่
ยางทำงานได้อยู่
ครับ
แต่ก็ดีกว่าเก่าเพราะเราเอาแหวนออกไปตัวหนึ่ง ถ้าไม่เอาแหวนออกยิ่งดันใหญ่เลย
ครับ ไม่ชนก็โอเคนะยังไม่สั่นก็โอเคครับ
อ่า
แต่บางคนเขาก็บอกว่าถอดออกไปเลย <laughs> บางคน บอกถอดออกก็ได้
ถอดออกมาได้เดี๋ยวเหล็กกลัวเหล็กที่มันมันอยู่เนี่ยมันจะไปเคาะกับอย่างอื่นไง
ใช่ใช่
ใช่ไหมถ้าไม่มีแต่เหล็กนี้ก็เหล็กไปเคาะยิ่งดังใหญ่เลยเนี่ย
<laughs>
ใส่ประกันไว้ดีแล้วหิ้วไว้มันก็ยังมี
ครับ
เวลาเราขับอะครับ มันจะเกิดอาการ เหมือนพวงมาลัยมาสั่น จี๊ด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 ครับก็เลย
สรุปว่ารถคันนี้เคยประสบอุบัติเหตุมานะครับ
เนี่ยครับก็จะเห็นจากที่ภาพก็คือเนี่ย เหมือนเป็นรอยชนออกมา
ไม่เป็นไรครับ
ทางซ้ายไปนิดหน่อย แล้วก็เปรี้ยวนิดนึงครับ
โอเค
ซึ่งถ้าจะทำอีกทีนึงก็คือต้อง
แค่ปัญหาใหญ่
ถอดออกมาแล้วก็ <laughs> เป็นอ่างปลาหน้าร้าน ครับ ก็ เปลี่ยนเรียบร้อยละช่วยขึ้นได้เยอะ หลังจากนั้นก็มาถอด ถอดเอามาเปลี่ยนลูกยางครับ ลูกยาง อของพวงมาลัย เพราะว่ามันแตกครับ ก็เลยต้องเปลี่ยน นี่ครับ
ตัวนี้โอ้แข็งโป๊กเลย
นี่สภาพของลูกยาง ซึ่งแบบเปื่อยมาก <laughs> มันสักมาเป็นเป็นหลายสักสองเดือนแล้วละก็ผมไม่มีเวลาเปลี่ยนเลย เป็นสาเหตุที่ที่ทำให้พวงมาลัยเริ่มแบบเริ่มหนักด้วยเพราะว่า ไอ้ จาระบีที่เข้าไปในแกนอ่ะมันมันเริ่มแห้งละ
หมุนของ Honda นะครับโอ้ยแข็งก๊กเลย เดี๋ยวคงอัดอัดใหม่ แล้วก็นี่เข้าซ้ายขวาซ้ายขวา นี่ยางตัวใหม่
นี่ครับเป็น ยางอันใหม่ครับ ก็จะมีลักษณะที่นิ่ม
จะนิ่มๆหน่อย
ใส่ ยางแล้วก็เอาตัวไอ้นี่ครับเนี่ย
เครื่องมืออัดจระบี
เอาไอ้ตัวยิง
ของใช้
ของ ตัวซิลิโคนที่แกดี
ก็กดตรงนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บจระบีก็ออกไปนู่น
ไอ วายขึ้นมาเองครับใส่เข้าไป
ดันลงไป
ยิงตรง ตรง ยิงอัดจระบีเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับก็คือเปลี่ยนสองข้างเลยทั้งซ้ายแล้วก็ขวา วิธีการก็คือ นี่ครับถอดออกมาแล้วก็ใส่เข้าไป
ตรงนี้ด้วยเปลี่ยนตรงนี้ด้วย
นี่ครับอีกครั้งหนึ่ง
สภาพแบบแย่มากสนิมเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย
ฉีกแล้วก็เริ่มมีน้ำสนิมแล้วด้วย
เนี่ย
ก็ถ้าปล่อยไว้นานนี่ครับแกก็จะถอดออกมาปุ๊บแกก็จะจดไว้ว่า
กี่รอบ สี่ครึ่ง สี่รอบครึ่งก็จะหมุน
หมุนประมาณกี่รอบเวลาใส่เข้าไปก็
เนี่ย
สมมติถอดออกมาสิบก็ใส่เข้าไปก็สิบรอบครึ่งอะไรเงี้ยเนี่ยครับตัวนี้
ต้อง
เวลาเลี้ยวจะได้ไม่ต้องไปตัดใหม่ต่อมาก็นี่ครับป้ายทะเบียน
ป้ายทะเบียนมันหลุดนะครับ เนี่ยน็อตที่อยู่ข้างในมันหลุดฝั่งซ้าย
มันหลุด พุที่อยู่ข้างในมันหลุด
เราจะหาวิธีติดป้ายทะเบียน
วันนี้ก็ทำหลายอย่างนะพุอยู่ข้างในมันหลุดปุ๊บก็จะต้องเอาป้ายทะเบียนเนี่ยใส่เข้าไป วิธีการก็คือเอาพุ อัดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ ตอกเข้าไป แล้วก็เอากาวร้อนหยอดเข้าไปนิดนึงเสร็จเราก็
จะเอากาว
เอาแต่เอาน็อตยัด อัดเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับก็จะอยู่ หลังจากทำติดป้ายทะเบียนอีกรอบหนึ่งเสร็จก็มาติดยาติดน้ำฝน ซึ่งแบบ เอาจริงพวกรถแต่งอ่ะมันถอดออกหมดอ่ะแต่ผมว่าอยากใส่ไม่รู้ทำไมอยากใส่ต้องมี
เออเลย
ก็เลยแต่ปัญหาคือไอ้ตัวที่ติดของเดิมอ่ะมันติดกับคอมเพรสเซอร์แอร์ สักอย่างหนึ่งอ่ะมันใส่ไม่ได้เลยต้องย้ายติดที่ใหม่ นี่ครับ ก็คือต้องมา ติดอีกที่หนึ่ง เรียบร้อยครับก็วันนี้เสร็จแล้ว ก็มาสรุปกัน
ค่าเสียหายวันนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เปลี่ยน ยางกันฝุ่นแหลกไปสองคู่หนึ่งคู่หน้าครับ แล้วก็ติด ฉีดน้ำฝนอันหนึ่ง แล้วก็ ติดเดินสายไฟระบบฉีดน้ำฝนหนึ่งอัน แล้วก็เดิน ติดติดตั้งยางแท่งเครื่องนะครับ พร้อมกับปรับ ไม่ให้เครื่องมันสั่น คือไอ้ เฟรมอันเนี้ยมันเคยถูกถูกชนมา น่าจะโดนทางซ้ายแต่ว่าไม่เป็นไรมันมันก็แก้ได้ครับมันไม่ได้ชมันไม่ได้เฟรมไม่ได้เบี้ยวขนาดนั้น วันนี้ก็ ก็พอมาลองขับแล้วก็ พอติดยางกันฝุ่นแล้วก็ใส่จระบีใหม่ก็รู้สึกว่าเวลาเลี้ยวเนี่ย มันนิ่มขึ้นครับ แล้วก็การสั่นของเครื่องเวลารอบรอบต่ำครับ ก็ รู้สึกว่าเครื่องสั่นน้อยลง น้อยลงแบบเห็นได้ชัดเลย ก็ช่วยได้เยอะครับ แล้วก็ได้ ไอฉีดน้ำฝนนี่คือแบบไม่ได้ทำไม่ได้ฉีดน้ำฝนมาประมาณสามเดือนแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เป็นอะไรที่แบบปลื้มอะ รถแต่งเขาแบบเอาออกอะแล้วก็ต้องหาที่วางใหม่ก็เลยต้องไปซื้อไอ้ของจีแดงมามาใช้ เพราะว่าหาของเดิมไม่ได้เลยครับ แล้วก็ของเดิมมันติดตั้งไม่ได้มันติดกับไอ้ตัวกรอง น้ำยาแอร์ ก็เลยต้องติดตั้งใหม่เดินสายไฟใหม่ก็เลยเสียเวลาลุงชัยอาอาชัยไป เสียเวลาอาชัยไปเยอะมากเลย ก็โอเคครับ เหลืออีกไม่กี่อย่างแล้วครับ ถ้าจะจบละ ช่วงล่าง ช่วงล่างครับไอยางข้างหลังที่มันเป็นเอาไว้ สวิงอาร์มก็ก็ดีขึ้นไม่ไม่ได้ดีขึ้นหมายถึงว่าอาชัยเช็คดูแล้วมันไม่ได้แตกครับ ก็ยังใช้ได้มันแค่ ยางมันแค่แตกลายงาแต่ว่ายังไม่ได้ขาดครับก็ก็ก็ใช้ไอ้ของนี้ไปก่อน คือจะถามว่าแพงไหมพันห้า ก็ก็แพงนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ ที่ที่ ที่อาชัยอะ ช่างช่างอาชัยเนี่ยเขาสอนเขาให้ความรู้อะไรด้วยก็ถือเป็นค่าความรู้ไปในตัวครับ ก็เลยโอเคพันห้าไม่ได้แพงขนาดนั้น ก็โอเคครับ มีอีกอย่างหนึ่งครับที่ ที่ต้องไปเปลี่ยนเปลี่ยนอีกอย่างคือเบรกหน้า ดิสเบรกหน้ากับจานเบรกครับก็ต้องรออีกสักประมาณ เดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งเดือนครึ่งครับเดี๋ยวก็ดูผมก็กะว่าอีกสัก ประมาณสัก สองพัน โลอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนละ เพราะเบรกหน้านี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ยังไม่เปลี่ยนเบรกนี่เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันนะสำหรับการเล่น ในขับในกรุงเทพก็ตามอะไรเงี้ยเพราะเบรกระยะเบรกไม่ได้เนี่ยอันตรายมากไปขับชนตูดเขาเนี่ยไม่คุ้มเลยครับ ก็แล้วเดี๋ยวจะทำอะไรหรือพบอะไรกันใหม่ ก็จะมาให้ความรู้จากประสบการณ์จากคนที่ไม่เคย เล่นรถเก่า รถยนต์เก่ามาก่อน แล้วใหม่กับเจ้า Civic ทรี Door ด้วยระบบเครื่องของ Honda เอ่ย เดี๋ยวยังไงถ้ามีเวลาก็จะมานั่งไล่ทำคลิป ระบบเครื่องยนต์ระบบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ ก็จะขอเขาถ่ายเรื่อยๆครับ ว่าแหล่งไหนบ้างหาอะไรได้ที่ไหน มีเวลาก็จะถ่ายเรื่อยๆบวกกับ ในช่องนี้ก็จะใช้วิธีแบบ ผมอยากถ่ายอะไรผมก็จะถ่าย ผมจะไม่ไม่ได้จำกัดว่าเป็นแบบแนวไหนครับ จะเป็นแนวที่แบบเฮฮาบ้าง ให้ความรู้บ้าง ก็ดูกันไปครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้ บอกกันได้ครับ ฟรีสไตล์มากขึ้นครับ เพราะว่า นี่แหละเป็นไปด้วยที่เราอยากจะให้มัน มันแบบ เปิดมากขึ้นนะครับ ช่องที่ไม่ได้จำกัดที่ว่าต้องทำ ทำทำสไตล์ใดสไตล์หนึ่งแล้วก็อีกอย่างนี้ก็คือจะฝึกทำฝึก ผลิตคอนเทนต์ด้วยครับ